สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเออตอนสายๆกับเออสาวดอนนะคะมื้อนี้นะคะ Guten Tag ค่ะ มื้อวานบ่ได้อัพคลิปค่ะ เพราะว่าอั่น ไปเฮ็ดสวนเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็ไปเดินค่ะ ไปย่างห้ากิโลออกกำลังกาย อ้วนหลายค่ะบ่ได้บ่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยพาแฟนค่ะไปออกกำลังกายนำพากันตั้งเป้าว่าอั่นเดินมื้อละห้ากิโลสิจ่อยลงบ่ค่ะ ถ้าเบิ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้ชั่งไว้แล้วค่ะ ตอนนี้สาวอุดรน้ำหนักขึ้นสี่กิโลนะคะ ก็เลยว่าสิพากันนั่น ออกกำลังกายบ้างค่ะ ย่างค่ะ มาค่ะมื้อนี้มาเบิ่งว่าสาวอุดรได้หยังกิน ผัดมาม่าทรงเครื่องค่ะ ตื่นขึ้นมาเมื่อยไหมค่ะ ไอ้สวยๆไอ้ไปออกกำลังกายกลับมาแล้วกินข้าวเช้าเสร็จจัดสวนระเบียงค่ะ จัดสวนระเบียงฝนตกมื้อนี้ก็เลยอั่นฟ้าวไปย่างค่ะย่างห้ากิโลไปกลับนะคะ เลยกลับมานอนค่ะ ก็เลยอาบน้ำเสร็จขึ้นไปนอนฝนตกเนี่ยค่ะข้าวสวยสาวอุดรมื้อนี้จักโมงจะสี่โมงแลงแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งหิวค่ะ มาค่ะ มาม่าทรงเครื่องค่ะมื้อนี้ มาค่ะไผทันได้กินข้าวไอ้แลงข้าวสวยนำกันนะคะ มาค่ะ ไข่ค่ะ ไข่เยิ้มๆบำรุงค่ะ ช่วงนี้ต้องบำรุงแหน่ <laughs> อายุหลายแล้วค่ะ มาค่ะเว้ามากเนาะไปถากินก็เลยสิว่าอั่นสาวอุดรเอื้อยอย่าเพิ่งเว้าว่าซั่น <laughs> นี่ล่ะค่ะชีวิตที่ดำเนินนะคะ ที่น้องถามมาเนาะว่าเอื้อยเฮ็ดหยังแหน่ล่ะค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ก็คือ ไปรดน้ำผักจักหน่อยค่ะ อยู่บ้านที่ปลูกผักไว้ที่บ้านปู่ย่านะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายย่างห้ากิโล ตั้งเป้าหมายว่ามื้อละห้ากิโลค่ะ เดินทุกมื้อแล้วก็กลับมากินแล้วก็เช็กค่ะ ว่าสิกินหยังนะคะ <laughs> มาค่ะ นี่แหละแนวง่ายสุดค่ะ ห่อผักค่ะ อืมฮอทดอกน้อยค่ะ คิดฮอดเมืองไทยเนาะ เซเว่นเนาะค่ะ มีในตู้เย็นก็เก็บมาใส่ค่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ผมยาว ขอโทษค่ะ มัดผมโดนบ่ได้ค่ะ ปวดหัวอย่าว่ากันนะคะ มัดหลายก็ปวดหัวแม่ค่ะ บางเทื่อปวดจนคือเป็นไมเกรนนี่ค่ะ พอปลดผมปลดไอ้ยางรัดผมออกแล้วเออรู้สึกผ่อนคลายค่ะ ไข่ค่ะ สาวอุดรได้ยินข่าวว่าทางสเปนกับอิตาลีปลดล็อกแล้วนะคะ อาจสิไปเที่ยวได้แต่ว่าก็บ่แน่นอนเนาะข่าว แต่สาวอุดรก็คิดฮอดนะคะ คิดฮอดเรื่องเที่ยว คนเคยเที่ยวน่ะค่ะ คนเคยไปพอได้อยู่บ้านโดนโดนแล้วมันรู้สึกว่า <laughs> มันรู้สึกอึดอัดเป็นจั่งใดดอกค่ะ เห็นบาง เห็นบางเมืองเขาเจ้าก็เห็นบางอัน เห็นบางคนเขาเจ้าก็ไปเที่ยวแล้วนะคะ ปลดล็อกแล้วเนาะ สาวมี เอ่อ สาวอุดรเข้าใจคนนะคะ เขาเจ้าบ่แม่นว่าเขาเจ้า อั่น สิตายหรือหยังเนาะค่ะ ที่ได้ ออกไปนะคะ แบบว่าบางคนก็ว่า อั่น โอ้ ให้เขาเจ้าปลดล็อกให้มันปลอดโควิด อิหยังก่อนแหน่จั่งไป บ่แม่นว่า อั่น บ่ย้านตาย อั่น ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าอยากเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความรู้สึกคนเที่ยวสิบ่คือกันนะคะ เข้าใจอยู่ว่าตายเกิดมาชาติเดียวก็ตาย แต่ว่าบางเที่ยคือคนเคยเดินทางน่ะค่ะ มันก็ต้องอยากหาทางไป แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ เซฟเจ้าของให้สุดสุด ไปแล้วติดโควิดมาเป็นนั่นเป็นนี่มาก็สิโทษไผบ่ได้ โทษตัวเองที่อยากไป แต่ว่าพอติดอยู่นี่แบบมันสองสามเดือนแล้วนะคะเนาะ สามเดือนจะสามเดือนเต็มแล้ว มันรู้สึกว่าแบบ คนมันเคยได้ออกไปข้างนอกนะคะ มันได้เปิดแบบนี้ แต่เข้าใจ พอได้ยินข่าวว่าเขาปลดล็อกเริ่มรู้สึกอยากสิไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ไปก็ ต้องเบิ่งว่าที่ ที่หม้องที่เจ้าของสิไป เขามีติดโควิดบ่ มันหลายบ่ มันแพร่กระจายไปฮอดใดหยังก็ ก็ต้องเช็กก่อนเนาะ นะคะเนาะ อย่าว่ากันนะคะ ไข่ค่ะ มาเด้อค่ะ กินนำกัน อาจสิถามกันนะคะว่า เนาะ ไปย่าง บ่ย้านโควิดบ่ติ ห้ากิโลไป ออกไปบ่มีคนบ่ มีนะคะ เขาเจ้าก็มาย่างตามสวนค่ะ ตามสวน ตามสวนสาธารณะนะคะ คนหลายอยู่นะคะมื้อนี้ แต่เขาเจ้าก็ หลีกกันค่ะ ห่างกัน ย่างเป็นครอบครัวไผครอบครัวมัน ก็ห่างกันก็ สิบ่ใกล้กันปานใดก็คงสิบ่ติดดอกค่ะ แต่ว่าก็เซฟเจ้าของล่ะค่ะ ไปใกล้เขาเจ้าก็บ่กล้าใกล้ ย่างห่างเขาเจ้าประมาณเมตรสองเมตรพู้นล่ะค่ะ เฮ็ดมาสองวันแล้วค่ะ โปรแกรมตั้งย่างหา ห้ากิโล สิไปได้ส่ำใดถ้าเบิ่งค่ะ เพื่อสุขภาพเจ้าของเนาะ มาค่ะ คำใหญ่ๆ ผัก แซ่บอยู่ค่ะ ปรุงเพิ่มใส่รสต้มยำ ปรุงเครื่องเพิ่ม บ่รู้ระยะเวลาโควิดสิโดนปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะ แต่ชีวิตก็ต้องเดิน ใช้ชีวิตไปตามปกติไปเรื่อยๆ แค่เซฟเจ้าของจากปกติ <laughs> จากปกติ อืม คนใส่หน้ากากเข้าหากันสิเป็นการคำเว้าคำจา เป็นเหมือนแบบ เอ่อ ถ้าเป็นคนไทยเนาะก็สิว่าพวกบ่ค่อย เอ่อ บ่หวังดีต่อกันแล้วก็เอามาเว้าพื้นกัน เอาหน้ากากมาเว้าใส่กัน แบบสำนวนไทยนะคะ แต่ตอนนี้ <laughs> ผู้ใด อั่น เขาก็ย้านเนาะ แต่ตอนนี้ อั่น ผู้ใดบ่ใส่หน้ากาก เปิดหน้ากาก เปิดหน้าออกมา <laughs> ย้านมากกว่าการใส่หน้ากากตอนนี้นะคะเนาะ โควิด <laughs> ไผก็เซฟเจ้าของ เป็นยุคที่ อืม แต่ก่อนยุค เอ่อ เปิดหน้าใส่กันเว้ากัน แต่ว่าเว้า เอ่อ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นแบบเว้าไอ้นี่กัน ก็ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ต้องเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่เดี๋ยวนี้ผู้ใดบ่ใส่หน้ากากเข้าหากันเว้ากัน เจอกัน <laughs> ย้านมากกว่าใส่หน้ากากติ ไปแล้วค่ะ เบิดแล้ว เหลือแต่ผักนิดหน่อย สาวดอนสิกินมันเบิด แล้วก็สิ อืม อาจสิเบิ่งหนังต่อหรือมื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ รีแลกซ์ พักผ่อนเฮ็ดหยังบ่ได้หลายค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยัง เงียบสงบค่ะอยู่นี่ วันธรรมดาเขาเจ้าจั่งเฮ็ดเสียงดังได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไผคิดบ่ออกหยังก็ ไอ้ผัดมาม่าทรงเครื่องนะคะ ผักหลายๆเนาะ บำรุง ไผบ่กินผักก็หัดกินผักค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ